สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ นะฮะวันนี้ เร็วมากนะครับ หลังจากที่มี นะชาวบ้านจากกกตูมนะฮะกกอกมาช่วยกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะ17 คนนะฮะ18 กับพี่เสือนะอันนี้รวมมาดามจำลอง รวมยายสมรนะครับผม19ก็ลุงเสือนะครับ20กับป้าสานะที่เห็นตอนนี้นะครับ การดำนานะฮะ2แปลงนะครับ คือแปลงนี้นะฮะกับแปลงนู้นนะใช้เวลาประมาณแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะเสร็จไปแล้ว2แปลงนะฮะ ลุงเสือเตรียมไว้กี่แปลงวันนี้ เตรียมไว้กี่แปลง
เอาแต่ กล้าเป็นแล้วครับ
บอก
ไปเรื่อยๆ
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 สงสัยกล้าเราจะไม่พอนะวันนี้
เดี๋ยวจะให้เพิ่น อยากให้เพิ่นคุยกัน เพิ่นโลกาพร้อมนะ เพราะว่าเขาดอสต็อปใช่ป่ะ
เดี๋ยวต้องได้แบ่งกันมาลกกล้าบางส่วนนะครับ แล้วก็ดำนาบางส่วนนะครับ ไม่งั้นกล้าไม่พอนะฮะ นี่คือกล้าที่พี่เสือนะฮะถอน เมื่อเช้านะฮะกับยายสมรนะฮะยังไม่ได้มัดนะครับ มัดไม่เป็นนะครับ
ของยายสมาน
มันมัดยากนะฮะการมัดกล้านะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะฮะมันต้องมีศิลปะ มีการตบมีการรวบ มีการกลัดนะฮะโอ้ขั้นตอนมันเยอะมากนะครับ
นางงามมาดำนาแล้วค่ะ
ลุงเสือนะครับกำลังเตรียมกล้านะครับ ไปลงที่นานะครับ วันนี้พี่เสือมาเจอลุงเสือนะฮะสองเสือ
โอ้ยฮ้อนพี่น้องเอ้ยลบๆซ้อนๆเอาเด้อผมอยู่ไสมีก็ได้
<laughs>
ฮ้อนแบบว่า
อากาศร้อนมากเลยครับผมนะฮะ
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง ฮ้อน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  โอ้ยฮ้อนแห้ง
เป็นยังไงยายสมรไปดำนามา
รู้สึกว่าเหงื่อไหลใครย้อยค่ะ สบายอยู่แต่ว่ามันร้อนมากค่ะ ใครไม่ลองไม่รู้นะคะ ว่าก้มๆเงยๆว่ามันเหนื่อยขนาดไหน ว่ามันปวดหลังปวดเอวนะคะ <laughs> ก้มๆเงยๆ
นู่นใครมาใครมาใครมา สายบุญกับชิดปากแปรนะฮะ วันนี้เขาบอกว่าเขาจะดำจนถึง 3 ทุ่มนะครับ
ว่ามันก้มๆเงยๆว่ามันเหนื่อยไหม
ไม่ถึง3 ทุ่มเขาไม่กลับนะเขาบอกนะฮะ
อยากให้รู้จังเลย ฮะ ยังไม่ถึง5 นาทีห้ามลง
3 ทุ่มเลยเหรอ
จะไม่ถึง3 ทุ่มห้ามกลับ
ทำคนงานก่อน
เดี๋ยวยายสมรจะเลี้ยงชาบูยายสมรพูดไปเลย3 ทุ่มอ่ะ
เห็นไหม
เออ
นี่สมอจะเลี้ยงชาบูเลยเหรอ
ตอน3 ทุ่ม
เดี๋ยวให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ
3 ทุ่มร้านเขาปิดโอ้ย
เอา
ซานี่สิได้กินแล้วเนาะ ซาหน้าที่ซานี่สิได้กินบ่ซะ
เอา
โอ้ย
บ่ทันมีรายได้เนาะ
เอ้ายังบ่มีรายได้ไป
โฆษณากับบ่ทันเขาอีหยังกับบ่ทันเขา
สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับผมที่กล้องเปิด
อะไรนะ
ที่ตั้งกล้องทีมไว้เด้อนี่
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าไปละเป็นยัง
สมน้ำหน้าเฮ็ดหยังแม่บ่มีรายได้
สมน้ำหน้าผู้ใดล่ะ ยังบ่มีรายได้บ่
เว้ยบ่ทันมีหด
โอ้ยปานใดสิมีรายได้กับเขา
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้แม่นบ่
จ้า
จวดนะครับผม
จวดเลย
นะฮะแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว2
ยังไงเข้าพุ่ม
ดำนามาดำนาช่วยลุงพลป้าแตน
แปลงนะฮะ เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับผมนู่นนะฮะมาดามนะเสื้อสีส้มนะฮะอยู่ตรงนู้นนะฮะ
สวัสดีสองท่านนะครับผม มันลกกาเด้อครับพี่น้อง <coughs> ที่ตั้งกล้องที่ไว้คือ
นะภารกิจต่อไปนะครับพี่เสือก็น่าจะต้องมาลกกล้าดีกว่านะครับ
ลงไปลกกากามันบ่พอนะฮะ
มันพอมีอะไรนะ
ผมกับกังผมกับบ่ได้เอามานำอันนี้ไปนะฮะ
ร่มบ้างนะฮะมันน่าจะพอมีร่มบ้างนะจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ
เอากาได้ก่อน
เพราะวันแรกนั้นร้อนสุดๆเลยนะเจอกับดินแข็งอีกนะเมื่อวันที่ 2 เมื่อวานนี้นะฮะที่มาหลกกล้าก็ร้อนมากเลยฮะตลอดทั้งวันนะฮะ
กาได้ก่อน กาเขาเจ้าบ่ ไปเลย เมีย
ส่วนเช้าวันนี้ก็
เตือนจะเป็นน้ำต่อเยอะ
มันน่าจะมีแดดอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับผมหลกกล้าอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ
โดนน้ำเมาดิ
ขออนุญาตนะไปหลกกล้าก่อนนะฮะขอบคุณที่ช่วยดูคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้เสือพาไปนะครับ
ไอ้ลุงเสือเว่าอัน
ขอบพระคุณครับ
ไอ้ห่อนตากแดด